เคยได้ยินคำว่า Black Monday ใช่ไหมคะ คุณรู้ไหมว่าหมายความว่าอะไร Black Monday หรือจันทมิฬ คือวันที่ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นวันที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นของสหรัฐ ซึ่งส่งผลให้ความมั่งคั่งของชาวอเมริกันหายไปกว่า ห้าแสนล้านดอลลาร์ภายในวันเดียวค่ะ แล้วอะไรคือสาเหตุของความพังพินาศนี้ เราจะบรีฟให้คุณฟังค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คือวันที่ดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวลดลงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยลดลงมากถึง ห้าร้อยเจ็ดจุดเก้าเก้า จุด หรือคิดเป็นลบ ยี่สิบสองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับสาเหตุของการตกลงนั้น แม้ว่าดัชนีดาวโจนส์จะทยอยปรับตัวลดลงราว สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้า Black Monday ประมาณ สามถึงสี่ วันทำการ แต่เหตุผลที่นักวิเคราะห์หลายคนเชื่อมั่นว่าเป็นสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เกิด Black Monday คืออัลกอริทึมเทรดดิ้งหรือการใช้โปรแกรมเทรดนั่นเองค่ะ อัลกอริทึมเทรดดิ้งคือชุดคำสั่งคอมพิวเตอร์สำหรับการเสนอซื้อขายอัตโนมัติ ซึ่งเป็นระบบที่ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในตลาดหุ้นสหรัฐณช่วงเวลานั้น เนื่องจากมันช่วยลดต้นทุนการใช้โบรกเกอร์ ซึ่งเป็นคนเป็นๆ รวมถึงการที่คอมพิวเตอร์ไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ผิดกับโบรกเกอร์ ซึ่งเป็นมนุษย์ที่มีจิตใจ และอาจจะเกิดความรู้สึกเสียดาย เมื่อจำเป็นต้องขายหุ้นที่จุดตัดขาดทุน ซึ่งการตัดสินใจที่ล่าช้าจากความเสียดาย หรือความลังเลนี่แหละค่ะ อาจทำให้แผนการลงทุนผิดพลาด ดังนั้นหากใช้คอมพิวเตอร์ในการเทรด ก็จะไม่มีปัญหานี้ เพราะมันพร้อมจะเทขายหุ้นทุกเมื่อ หากถึงเวลา หรือปัจจัยที่ตั้งโปรแกรมเอาไว้ค่ะ ด้วยเหตุนี้เองนะคะ กองทุนต่างๆ จึงนิยมใช้คอมพิวเตอร์มากขึ้น เพื่อช่วยควบคุมความเสี่ยง โดยจะกำหนดจุดตัดขาดทุนไว้ เพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่อาจจะทำให้เกิดการขาดทุนหนักๆ ยกตัวอย่างเวลาที่ตลาดหุ้นปรับตัวลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ คอมพิวเตอร์ก็จะขายหุ้นบางส่วนในกองทุนออกไป เพื่อป้องกันไม่ให้กองทุนเกิดการขาดทุนหนัก เนื่องจากมีหุ้นในพอร์ตมากเกินไปค่ะ แม้ว่าคอมพิวเตอร์จะไม่เหนื่อย ไม่มีอารมณ์ และไม่มีความรู้สึก ก็ใช่ว่ามันจะไม่มีข้อผิดพลาด โดยช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด อัลกอริทึมเทรดดิ้งตัวหนึ่งเกิดทำงานผิดพลาดค่ะ และมันก็ตัดสินใจเทขายหุ้นออกมาจำนวนมาก และเมื่ออัลกอริทึมเทรดดิ้งอีกตัวต่อๆไปเริ่มเห็น ก็ส่งคำสั่งขายเหมือนเหมือนกัน นับเป็นแรงเทขายระลอกแรก ที่เริ่มจะส่งผลให้ตลาดหุ้นปรับตัวลดลง และเมื่อตลาดปรับตัวลดลงจนถึงจุดตัดขาดทุนที่ถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้ อัลกอริทึม trading ตัวอื่นๆที่เหลือก็เริ่มเทขายตาม กลายเป็นแรงเทขายระลอกที่สอง และนี่แหละค่ะ ยิ่งทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวลดลงมากขึ้นไปอีก และเมื่อตลาดปรับตัวลงต่ำจนคอมยังขาย มีหรือที่ใจคนจะทนไหว คำสั่งขายหุ้นจากนักลงทุนจำนวนมากก็เข้ามาที่ตลาด กลายเป็นแรงเทขายระลอกที่สาม ที่เรียกกันว่า Panic Sell หรือการเทขายครั้งมโหฬารจากความตื่นตระหนก ส่งผลให้ดัชนีดาวโจนส์ณสิ้นวันทำการ ดำดิ่งลงไป ห้าร้อยเจ็ดจุดเก้าเก้า จุด และปิดตลาดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดสี่ จุด คิดเป็นการเปลี่ยนลบ ยี่สิบสองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าติดลบมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของดัชนีดาวโจนส์ และแม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมา สามสิบห้า ปีแล้ว สถิตินี้ก็ยังไม่ถูกทำลายลงไปนะคะ และจากเหตุการณ์ Black Monday นี่เองค่ะ ทำให้มีการคิดค้นและประกาศใช้ Circuit Breakers หรือการหยุดพักการซื้อขายชั่วคราวขึ้น ในกรณีที่ตลาดหุ้นปรับตัวลดลงอย่างมากในช่วงเวลาสั้นๆ เพื่อให้นักลงทุนมีเวลาได้ตั้งสติ ลดความตื่นตระหนก และคิดทบทวนแผนการลงทุนนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะไม่มีเหตุการณ์ Black Monday นักวิเคราะห์หลายคนก็เชื่อว่า ในเวลาไม่นานตลาดหุ้นสหรัฐก็จะปรับตัวลดลงมากอยู่ดี เนื่องจากณช่วงเวลานั้น ตลาดกำลังเกิดภาวะฟองสบู่จากเงินเฟ้อ และกำลังจะฟองสบู่แตกอยู่แล้ว ดังนั้นการทำงานที่ผิดพลาดของคอมพิวเตอร์ จนเกิด Black Monday เป็นแค่ตัวเร่งหนึ่งที่ทำให้ฟองสบู่แตกเท่านั้นค่ะ แล้วถ้าเราถามว่าเราเรียนรู้อะไรบ้างจาก Black Monday ก็คงหนีไม่พ้นสัจธรรมที่ว่า โลกนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอน แม้ว่าระบบคอมพิวเตอร์จะถูกพัฒนามาอย่างดี ถูกทดสอบมาแล้วหลายครั้ง แต่ความผิดพลาดก็เป็นสิ่งที่การันตีไม่ได้ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก ยิ่งในฐานะของนักลงทุนแล้ว เราจึงควรพิจารณาปัจจัยการลงทุนอย่างรอบคอบ และต้องมีสติอยู่เสมอนะคะ